แนวข้อสอบข้อนี้ พรุ่งนี้ออกข้อนี้แน่นอน เปลี่ยนตัวเลข ข้อ2เขาบอกว่าในการสำรวจคนทำงานเกี่ยวกับกิจกรรมที่ชอบ ทำซึ่งมี3อย่างคือการเดินป่า การไปทะเลและการเล่นสวนน้ำพบว่า 5% ก็คือคนที่ไม่ชอบกิจกรรมอะไรเลยทั้ง3อย่างเนี้ย แล้วก็ 35% ชอบเดินป่า 55% ชอบ เล่นสวนน้ำ 7% ชอบการเดินป่าและทะเล 12% ชอบการเดินป่าและสวนน้ำ 5% ชอบการไปทะเลและการเล่นสวนน้ำ โจทย์เขาอยากรู้ว่าจงหา มี4ข้อ คนที่ ชอบไปทะเลหรือ ชอบเล่นสวนน้ำมีกี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็คนที่ชอบการเดินป่าและ ชอบการไปทะเลแต่ไม่ชอบสวนน้ำมีกี่เปอร์เซ็นต์นะ เดี๋ยว ค่อยอ่านโจทย์ค่อยหาคำตอบ ทีนี้แน่นอนเราก็ต้องแก้วงกลมก่อน คำว่า 5% เนี่ยชอบไม่ชอบอะไรเลยก็แสดงว่า ต้องอยู่ข้างนอกเนาะให้เป็นข้างนอกแล้วกัน 5% เดินป่าเราให้เป็นอะไรดี เดินป่าให้เป็น A แล้วกัน เดินป่าป่าไม้สีเขียวเนาะให้เป็นสีเขียว เดินป่า
อยู่ตรงไหนอะ ไม่
ให้เป็น A
ฮะ
ต่อไป ชอบการไปทะเล ทะเลมาสเตอร์ให้เป็นสีน้ำเงินแล้วกัน ชอบไปทะเล
เซนกินน้ำป่ะพี่เลี้ยง
สีน้ำเงินตรงไหนวะเนี่ย
กับสี่กินไหม แต่เชยต้องไปซื้อ
สีน้ำเงิน
ขี้เกียจใช่
ไม่มีเวลาแล้วเดี๋ยวไม่ว่างหรอก
สีฟ้าเนาะ สวนน้ำสวนน้ำก็สีฟ้าให้สีอะไรดี
แล้วเอารถไปตรงไหน
สวนน้ำ
นี่ไงรถ
ให้เป็นสีชมพูแล้วกัน ให้มันตัดกันออกไป
ต้องขอบคุณหรอกเรารู้จักไง
ทีนี้เราก็ทำลงไป <coughs> ลองกำหนดแทนไปแล้ว
ฉันก็ไปเอาว่ะ
ไปไหนครับ
มอเตอร์ไซค์
อ๋อ ผมอยู่ข้างหลัง เดี๋ยวค่อยไปเอา
อยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหน
หลังนู้น
อ๋อ
หลัง
เอาน้ำไหมพี่เลี้ยง
ชอบการเดินป่าและไปทะเล
อ่า
เพราะฉะนั้น เรากำหนดก่อนดีกว่า อันนี้เป็น NA NB N ก็คือจำนวนไง
ไม่เอา บอกไม่เอาก็ไม่เอา
NC เท่ากับ 35% เท่ากับ 55% เท่ากับ 25% 5% เนี่ยข้างบนสุดเลยเขาบอกว่าไม่ชอบกิจกรรมอะไรเลยก็แสดงว่ากลายเป็น N A union B union C ทั้งหมด complement ความหมายก็เท่ากับ 5% อันนี้เราความหมายมาเขียนเนาะ ทีนี้เราก็ลองแรงเงาตาม 7% ชอบการเดินป่าเดี๋ยวมาสเตอร์ขอคำว่าเดินป่าเป็นสีเขียวกันนะ เดินป่า เดินป่า มีไหมไม่มี ทะเลเมื่อกี้ให้เป็นสีฟ้าก็ทะเล แล้วก็ทะเล ส่วนน้ำให้เป็นสีชมพู ส่วนน้ำ เพราะฉะนั้นเดินป่าและทะเลก็คือ N A intersect B เท่ากับ 7% นี่เราเขียนย้ำอีกครั้งหนึ่งเนาะความหมาย แล้วก็ N A intersect C เท่ากับ 12% และสุดท้ายก็คือ N B intersect C เท่ากับ 5% 5% นะ สิ่งที่เราไม่รู้ก็คือตรงกลางเขาไม่ให้ตรงกลางมามันจะให้เป็นตัวแปร x ไปเลย เราก็ค่อยๆเริ่มทำโจทย์ข้อนี้ถ้าใช้สูตรมันคิดไม่ออก ชอบไปทะเลและการเล่นสวนน้ำชอบไปทะเลและการเล่นสวนน้ำ ก็เป็น 5% เพราะฉะนั้น ทะเลและสวนน้ำคือ B intersect C B intersect C คือตรงไหน B intersect C เอาที่ C ซ้ำกับ B ก็คือตรงนี้ 5 เพราะฉะนั้นตรงนี้ มี 5 ทั้งหมดแต่ตรงนี้เอาไปแล้ว x เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ใส่เป็น5ลบ x งงไหม5ลบ x ทีนี้ มาสเตอร์ขอเขียนทั้งหมดเลยนะว่าตรงนี้มันต้องมีเปอร์เซ็นต์ด้วย พอมัน 5% ทีเนี้ย ขอไม่เขียนเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วกันเขียนเป็น5แต่ให้รู้ว่ามันมีเปอร์เซ็นต์ด้วยนะ ข้างนอกด้วยเนี่ยมันต้องมีเปอร์เซ็นต์นี้แต่มาสเตอร์ขอลบเปอร์เซ็นต์ออกแล้วกันแต่ถามว่าเขียนนะคือถูกนะแต่เนื่องจาก วงกลมมันเล็ก อ่ะเขียนได้ก็ได้ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เละหรอก ข้างนอกเมื่อกี้เป็น 5% เนาะ 5% เพราะฉะนั้น ตรงนี้จะมี 5% ด้วย ลบ x เละแน่เลย ขอไม่เขียนแล้วกันครับไม่ อ่ะเดี๋ยวสรุปให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะ เมื่อกี้มันหลายรอบเดี๋ยวงงกันทีเนี้ย คือทุกอย่างในข้อนี้มันเป็นเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราควรใส่เป็นเปอร์เซ็นต์ด้วย x เนี่ยก็ต้องเป็น x เปอร์เซ็นต์ด้วย 5เมื่อกี้เป็นเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วทีนี้ก็เลยอันนี้เหมือนกับว่าเป็นทดให้เราเป็นกระดาษทดเนาะเป็นตารางทดมาสเตอร์ก็เลยไม่เอาไปเขียนเนื่องจากเดี๋ยวมันซับซ้อนพอเขียนเยอะๆๆๆทุกอันเนี่ยมันซับซ้อน มันไม่ชัดเนาะลายมือมาสเตอร์ไม่ค่อยสวยด้วยทีนี้ ให้รู้นะว่ามันมีเปอร์เซ็นต์ทุกอันเสมอค่อย ถ้าเขียนนับจากเนี้ยโอเคเนาะ โอเคเป็น x ลบ5อ่ะ5ลบ x จบแล้วต่อไปเราก็ดูต่อ ชอบเดินป่า และการเล่นสวนน้ำเพราะฉะนั้นเป็นอะไร A intersect C ก็คือตรงนี้ เป็น 12% เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะกลายเป็น 12 ลบ x แบบนี้ ต่อไป 7% ชอบการเดินป่าและทะเล เดินป่าและทะเลก็เป็น อะไร 7 ลบ x แบบนี้ โอเคเนาะ ทีนี้ เราไปดู A ก่อน A เรามี 35% เพราะฉะนั้นตรงนี้ เราจะเขียนอะไร เราจะเขียนแค่ตรงนี้แต่ทั้งหมดอ่ะ A เนี่ยมันมี 35% เพราะฉะนั้นเราจะมาเขียนตรงนี้ก็เป็น 35มาสเตอร์ไม่เขียนเปอร์เซ็นต์นะบอกแล้วให้รู้ว่ามีเปอร์เซ็นต์ข้างหลัง ลบกับอะไร ลบกับ 7เนาะ วงเล็บ7ลบ x บวก x บวก12ลบ x ก็คิดเลขออกมา7บวก12ได้เป็น19 19เอาไปลบกับ35เพราะข้างหน้าเนี่ยลบมันกระจายเข้ามันจะติดลบเนาะ ก็จะกลายเป็น19ลบ35ได้16ไหม เนี่ย16พอเป็น16เราดู x ข้างใน x กับลบ x เราตัดกันได้เพราะฉะนั้นตัดกันไปแล้วแต่ลบเนี่ยกระจายเข้าเพราะฉะนั้น x ตัวนี้ก็กลายเป็นบวกก็เป็น บวก x เขียนใหม่ก็เป็น x บวก16นั่นเอง ขอเขียนมาทางล่างเดี๋ยวตีกันอีก เขียนใหม่ x บวก16สวยกว่า เพราะฉะนั้นไอ้ที่เขียนมายาวนี้สรุปสั้นๆก็คือ x บวก16นั่นเอง โอเคไหม ต่อไปเราดู b b ก็เป็น55ก็เขียนเป็น55ลบ55ก็คือ 55% เลยนะ แต่เนื่องจากเราเขียนย่อเนาะแต่ให้รู้ว่ามันมีเปอร์เซ็นต์ข้างหลังเสมอ B ก็เป็น55ลบกับ อะไร B คือทั้งหมดของเราตรงนี้ ก็ลบกับอันนี้ลบกับอันนี้ลบกับอันนี้ หรือเราก็เอานี้มาบวกกันได้เท่าไหร่แล้วก็ไปลบกับ55ก็เป็น55ลบกับ7ลบ x บวก x บวก5ลบ x แบบนี้ ก็คิดเลขออกมา ข้างในก็จะเป็น12เอา12ไปลบ55ได้43แล้วเหมือนเดิมสไตล์เดิมเลยเมื่อกี้ x ตัดกับกันข้างในก็เหลือลบ x เอาลบกระจายเข้าไปก็เป็นบวก x บวก x ก็เขียนอันใหม่เป็น x บวก43แบบนี้ ทีนี้ ข้อนี้ เราก็เขียนเหมือนเดิมแต่ทีนี้เราสังเกตนะดูนะสังเกตวงกลมดีๆนะ เราสามารถเอา35เนี่ยไปลบ7ลบ7ลบ12ได้เลย ก็เหลือ16แล้ว x เนี่ยมันติดลบแต่พอเรากระจายเข้าไปมันก็จะเป็นบวก x เพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็25เอาไปลบกับ12ลบกับ5ก็คือ17นั่นเอง25ลบ2ก็คือเป็น8เพราะฉะนั้นข้อนี้เป็น อะไร ไม่โยงนะเป็น x บวก8เลย ไม่ต้องโยงก็ได้เขียนลงไปข้างในเลย x บวก8ใช่ไหมถ้าเราคล่องมันจะเร็วขึ้นเราไม่ต้องเขียนอธิบายยาวอย่างนี้เลยถ้าเราจับจุดได้ เห็นปะ ถ้าใครไม่คล่องลองเอาตรงเนี้ย มาเขียนเองดูก็ต้องเป็นอะไรเริ่มต้นที่25ลบกับ12วงเล็บด้วย x แล้วก็บวก x แล้วก็ บวก5ลบ x แล้วก็วงเล็บปิด นะลองไปแก้ดูมันก็จะได้เป็น x บวก8เหมือนกัน ทีนี้ ข้อนี้ universe คือเท่าไหร่ universe ก็ต้องเป็นถามเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ต้องเป็น 100% n universe ก็ต้องเป็น 100% ทีนี้ถ้าถาม n A union B union C เท่ากับเท่าไหร่อันนี้เรารู้ไหม รู้ไหม โจทย์ไม่ให้มาแต่โจทย์ให้นี้มา เขาบอกข้างนอก 5% แต่รวมกันอ่ะ universe ก็ต้องเป็น 100% เพราะฉะนั้นข้างในเนี้ยก็ต้องเป็น 95% นั่นเอง 95% ทีนี้ ถ้าเราเอาตัวแปรเนี่ยสมการเนี่ยตรงนี้มาบวกกันต่อกัน ความหมายมันก็จะต้องกับเท่าไหร่ก็คือ A union B union C ก็คือเท่ากับ 95% เพราะฉะนั้นบรรทัดข้างล่างมาสเตอร์เริ่มเลยนะก็เป็น เอา 95% เนี่ยตั้งเท่ากับ ก็เอาทุกตัวเนี่ยที่ตัวบวกกันทุกอันเลย บวกกันทุกอันเลยก็จะกลายเป็น x บวก16มาสเตอร์ขอ 95 เนี่ยขอลบเปอร์เซ็นต์ออกเนาะเหมือนกับให้มันเหมือนกันแต่ให้รู้ว่ามีเปอร์เซ็นต์หมดเลยนะ 95เอาสงสัย 95แล้วก็บวก7ลบ x บวก12ลบ x บวก x อันนี้มาสเตอร์เขียนแค่นี้ก่อนเนี่ยก็คือตรงนี้ โอเคไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้เขียนไปแล้วเหลือกี่ตัวยังไม่เขียน3ตัว ก็มาเขียน ก็เป็น บวก x บวก43บวก5ลบ x บวก8บวก x เอาเลย เมื่อกี้ถึงตรงนี้นะ คือตรงนี้ ตรงนี้คือตรงนี้ต่อไปสุดท้ายก็คือ x บวก8แต่เมื่อกี้มันจะเขียน8บวก x แต่จริงๆมันก็เขียนได้เพราะมันเท่ากัน x บวก8ทีนี้เวลาเจอโจทย์แบบนี้เราอย่าเพิ่งรวมเราพยายามตัดก่อน ถ้ารวมไปสุดท้ายเราก็ต้องตัดออกเหมือนเดิม ตัดเอาปากกา ชมพูตัดแล้วกัน สีน้ำเงินตัด ข้อนี้ x กับลบ x เราตัดทิ้งได้เลย x กับลบ x ตัดทิ้งได้ บวก x กับลบ x ตัดทิ้งได้เพราะฉะนั้น x เหลือตัวเดียว 95 อยู่ ก็เป็น เหลือ x ตัวเดียว เหลือ x ตัวเดียวเราก็ เอาตัวเลขมารวมกันทั้งหมดเลย มีอะไรบ้างจับคู่ง่ายๆมีไหมเนาะ เอา2ตัวนี้รวมกันก่อน ได้เท่าไหร่20 20 ไปบวกกับ อันนี้เป็น25 25บวก16เป็น41 41บวก7เป็น48 48บวก43เป็น91ลองไปกดเครื่องเลขดูนะ91เป็น91เป็น91เราก็แก้สมการเพราะฉะนั้น x เดียวเท่ากับเท่าไหร่ x เดียวก็กับ x 95ลบกับ91มาสลับฝั่งเนาะ x เดียวก็เท่ากับ4เพราะฉะนั้น x ตรงนี้ก็คือเลข4เราลองแทนค่าดูสิ x เป็น4เราก็ต้องแทนค่าลงไปให้หมดเลยเป็น4อันนี้ลบกันก็ต้องเป็น8 12ลบ4ได้8 4บวก16ได้20แล้วก็7ลบกับ4ก็ได้3เนาะx บวก43 x คือ4ก็เป็น47แล้วก็อันนี้เป็น1เพราะ5ลบ4ได้1แล้วก็ เป็น12 8 x บวก8ได้12เพราะ x เราคือ4ทีนี้เราไปทำอีกรูปหนึ่ง รูปนี้มันเป็นการทดเนาะ ต่อไปอีกรูปหนึ่ง ดูอีกรูปหนึ่ง อันนี้คือเราจะตอบลงไปละเป็นการเขียนตอบ ไม่กลมนะ เราก็มาเขียน A B C Universe C เป็นสวนน้ำ อันนี้เป็นป่า แล้วก็ทะเล ใช่ไหมสีตามนั้นเลย ตัวเลขก็คืออะไรเลข4ขอโทษ4 8 1 3 47เอาที่เราทดไว้เนี่ยตอบเนี่ยเอามาเขียนใหม่อีกรอบหนึ่ง แล้วก็20แล้วก็12ข้างนอกเป็น
ไม่ได้มาละ
5 ทีนี้เราใส่เปอร์เซ็นต์ได้เลย
ขอคำแนะนำหน่อย
ได้หมดแล้วเหรอคะ
เพราะเมื่อกี้เราค้างเปอร์เซ็นต์ไว้เนาะ ใส่ไว้แบบนี้
ไป
ทีนี้เขาบอกว่า จงหาข้อ 2.1 คนที่ไป ทะเลหรือสวนน้ำมีกี่เปอร์เซ็นต์คำว่าทะเลหรือสวนน้ำใช้คำว่าหรือมันก็คืออะไร union นั่นเอง เพราะฉะนั้นก็คืออะไร ความหมายมัน ก็กลายเป็น ข้อ 2.1 ก็คืออะไร 2.1 ก็เป็น N A union B N A union B ก็เอา A รวมกับ B
ตั้งแต่9
เอา A รวมกับ B ก็คือตรงไหนนี่
เอ้ย
รวมกันเราก็บวกเลข
เมษาพฤษภามิถุนา
เราบวกแต่ถ้าบวกแบบนี้มันเสียเวลา นี่เรารู้แล้วว่า union มัน union รวมกันเนี่ยมันคือ95เพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยคือ 95ทีนี้เมื่อกี้เราเห็นไหมเราแรงเงาทั้งหมดเลย
เสร็จแล้วเหรอ
ที่ไม่แรงเงาคือ12เพราะฉะนั้นเราก็95ไปลบกับ12ก็ได้เท่าไหร่83เนาะ ก็ตอบ 83%
ที่ทำงาน
เขียนก็ได้นะ95ลบ83
เรียนแล้ว
ก็ตอบ10เอ้ยลบกับ มาสเตอร์ชอบไปคิดคำตอบแล้ว
ไม่ได้ไป
12ก็ได้เป็น 83%
กลับ5 โมงครึ่งใช่ไหม ไม่กลับ5 โมงครึ่งใช่ไหม
ต่อไป 2.2
ไม่เรียก
คนที่ชอบเดินป่าและ ชอบทะเลแต่ไม่ชอบสวนน้ำ เดินป่ากับทะเลก็คือและทะเลก็คือตรงนี้ แต่ไม่ชอบสวนน้ำก็คือ C ลบออก C เพราะฉะนั้นก็จะเหลือแค่3ตรงนี้
ขอเอกสาร
งงไหม มันจะเป็นอะไร A intersect ก่อน A intersect B แล้วก็ลบ C C คือสีน้ำตาลแล้วสัก สีน้ำ สีม่วงถ้าสีม่วงเนี่ยโดนตรงไหนเราก็แรงเงา C ลงไป เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่โดนเนี่ยเราต้องลบออก เราตัดทิ้ง ก็ตอบแค่3เห็นไหมก็คือเอาพื้นที่สีส้มอย่างเดียวที่มันไม่โดนสีม่วงมาแตะก็ตอบแค่3ฉะนั้นมันก็จะเป็น N
เปลี่ยนใหญ่
A intersect B ลบ C
ตา
เท่ากับ
สอง
3%
โอ้มาช่วยกินด้วย
ต่อไปข้อ
โอเคนะ
2.3 คนที่ชอบทำกิจกรรมเพียงอย่างเดียวมีกี่เปอร์เซ็นต์เพียงอย่างเดียวเนาะ เพียงเดียวคืออะไร
คนที่ดีนะ
ก็คือตรงนี้
ประกัน
A อย่างเดียว B อย่างเดียว C อย่างเดียวตรงนี้ เนาะความหมาย ก็เราก็อะไร
ขอยืม
เดี๋ยวแรงเงาให้ไง20รวมกับ4รวมกับ12ได้เท่าไหร่24ก็เป็น36เนาะถ้าคิดเลขไม่ผิด ก็เป็น A เนี่ยคือพรุ่งนี้นะ ถ้าเกิดว่าเราเขียนข้อสอบนะ สมมติว่า เดี๋ยว สมมุติว่าเราตรงนี้เราบวกลบเลขผิดใช่ไหมแต่เราเขียนเนี่ยเข้าใจความหมายเนี่ยมันเซอร์ให้แล้วนะ ตรงนี้เราเขียนมาอาจจะตรงนี้เขียนลบพลาดไป1ตัวเป็น82มันเซอร์ให้เต็มเลย พลาดตรงนี้ข้างหลัง แต่เขียนตรงนี้มาถูกมันเซอร์ให้ครึ่งหนึ่งเพราะเรามีความเข้าใจ โอเค 2.3 2.3 ก็คือ เพียงอย่างเดียวเนาะก็เป็น อ๋อมันจะเป็น n ถ้าเราไปแกะตามอย่างเดียวใช่ไหมเรานึกภาพมันจะแรงเงาตรงนี้ ใช่ไหม A เสร็จแล้วมันจะลบ C B union C ออก นึกภาพสมมติว่าเราเอา A ก็คือให้เป็นสีชมพูแล้วกันเอา A แต่เราต้องการแค่20อย่างเดียวอะเราทำยังไง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องลบตรงนี้ออกลบตรงนี้ออกลบตรงนี้ออกมันก็คืออะไรเอา B มา union กับ C นั่นเอง เพราะ B union C มันจะกลายเป็น นี่เห็นไหมมันก็เลยตัดออกก็จะตอบได้20อย่างเดียว เพราะฉะนั้น เราก็ลบออก เราก็ลบออก ก็จะเป็น A ลบ B union C แบบนี้ แล้วก็ไป union กับ อะไร union กับทำนองเดิมคล้ายๆกันอันนี้ฝั่งเป็น4ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเอา B ขึ้นก่อนก็จะเป็น B ลบ A union C และสุดท้ายก็จะเป็น C ลบ A union B ตรงนี้มี union โอเคแล้วก็ใส่ปีกาครอบอีกครั้งหนึ่ง ก็เท่ากับ 20% บวก 8% บวก เอ้ยไม่ใช่บวก8บวก12บวก 4% ก็เท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับ 36% จบ ต่อไปข้อ 2.4 คนที่ไม่ชอบการเดินป่าหรือทะเลหรือสวนน้ำมีกี่เปอร์เซ็นต์ จริงข้อนี้พลาด มันก็คืออะไรก็คือโจทย์นั่นแหละที่ไม่ชอบอะไรเลย เห็นไหมทีนี้ขอพูดนิดหนึ่งเพราะถ้าใครเรียนตรรกศาสตร์เนี่ย คำพูดเนี้ยสองคำพูดเนี้ย มันอะไร พูดแตกต่างกันแต่ความหมายเดียวกันเขาเรียกประพจน์ที่อะไรสมมูลกันเห็นไหม มันกลายเป็นประพจน์ที่สมมูลกัน เห็นไหมโยงไปตรรกศาสตร์ได้อีก เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบ 5% ได้เลยโจทย์กำหนดให้แล้ว ก็ตอบ 5% เขียนก็คืออะไร N A union B union C ทั้งหมด complement เท่ากับ 5% ตอบ จบ ข่าว โอเค ตามนี้ ลองค่อยๆแกะทำตามดูนะ ข้อนี้ออก 100% เลย เปลี่ยนแค่ตัวเลข